สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ พาพี่บัว เดินเล่นนะคะ พาพี่บัวเดินออกกำลังกาย
ฮะ
เอ๊
ผมวัดตามตัวหลังเลย
ใคร
วัดตามตัวต่อมันเลย
ใครป่วนสุด
แต่ว่าเพื่อหน่อยนึง
ดูสิ ใครเห็นปิ่นบ้าง
คันบ่ใส่สลับกันนะ
ปิ่นทอง
กินแน่เถอะเว้ย กินยังไงคักแน่เถอะ
ปู่บนปู่บน เอ้าปิ่นอยู่ไหน ปิ่นอยู่ไหน พี่บัวบังมิดเลย นี่กวนเขาจริงๆนะ <laughs> ปิ่น
ไปดึงโซ่เขาเห็นยังน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไหม
ปิ่นมานี่เร็ว
ไม่ต้องลงมา
อยากช่วยพี่นะคะ อยากช่วยพี่
ถอยถอย
พี่บัวแบบรำคาญไอ้ตัวน้อยๆนี่จัง
เฮ้ย
ต้องไปลงมา
เดี๋ยว ตอนแรกปกติจะไม่วุ่นวายขนาดนี้นะคะ ถ้าใส่อยู่ตรงนั้นทุกอย่างก็จะ ไม่วุ่นวาย ออกมาใส่ตรงปิ่นเนี่ย <laughs> เอาเอา คนหนึ่งกวนพี่ คนหนึ่งกวน แม่ ตาเหลือก
แล้วอุปกรณ์ ของอ้อย
โซ่มันแสบบ่ <laughs> เออ อยากไปกับเขาบ่
น่าสนอะ
ถ่ายวิดีโอ
เสียแน่ เปิดแน่จะน้อยเนี่ยปวดที่ไหน
โอ้ย โอ้ย พี่ไปแล้ว เอา เอา โอ้ย โอ้ย อยากไปกับเขา เดี๋ยวเขามารับ อะไรนะ เจอแล้วค่ะ ใช่ <laughs> อยากไปกับเขา เดี๋ยวเขามารับนะคะ ทีละคิว ทีละคิว ให้พี่บัวเดินก่อน เดี๋ยวน้องปิ่นคิวต่อไป อ่า พี่บัว ตัวเองมานี่เลยตัวเองน่ะ ตัวเองนะ อยากไปกับเขา
ยังไปบ่ทันได้ดอกมึง
รอก่อน
ไปบ่ทันได้
เออ เอ้า ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย พี่น้อง เอ้า หางสวยจัง ร้องทำไมล่ะ เสียงพินทองร้องนะคะ ตกใจมอไซค์เหรอ ตกใจเด็กน้อย <laughs> เสียงปิ่น ตกใจเหรอ ดูหนูน้อยๆ เป็นไรอ้วน <laughs> หน้าตาเหมือนคนง่วงเลย อืมอ่าเสียงเสียง แล้ว เสร็จแล้วนะคะ แม่ขวัญตามไปไม่ทันทำงานบ้านอยู่ <laughs> กำลังเดินไป อ้าว พี่บัวเดินมาแล้ว ให้รางวัลแม่พินทอง <laughs> ปิ่นทำไมชอบเฟียพี่จังเลย
สูง สูงขาเลยเออสูง สูงดี
<laughs>
อ้าวปล่อย
ขี่คอปิ่นรถ
นิ่ง
อ่าต่อไปคิวใคร
ปล่อย โอเค
ต่อไปคิวใคร
อ้าว
คิวหนู อ่าอ่าอ่า <laughs> จกกระเป๋าเลย
ปล่อย
<laughs> เดินตามกระเป๋า คิวใครคะ ต่อไปน้องปิ่นนะคะ ต่อไปน้องปิ่นไปเที่ยวบ้าง หืม ไปกวนพี่ทำไมหรอ ตัวป่วนนะคะ ตัวป่วนเน่า สรุปคลิปนี้เป็นของพี่บัวหรือของปิ่นเนี่ย มีปิ่นเยอะกว่าพี่บัวอีกนะ ไม่ค่อยสนใจกินเท่าไหร่นะ สนใจเล่น แต่ก็คาบไว้ก่อน <laughs> ดูข้างหลัง เออ ให้ข้างหลังด้วย ถอด ถอดแยงนะคะ ถอดแยงออก อืม เคี้ยวเข้าไหมปิ่น เคี้ยวเข้าอยู่เด้อ <laughs> ตัวเองอยู่ในปากสองชิ้น สะบัดหูอารมณ์ดีกันทุกเชือกเลยนะ
เอานิ่ง
<laughs> บัวบอกว่าจะนิ่งได้ไงดูตัวข้างล่างสิ อ่าโตขึ้นเยอะเลยลูกชายเรา งายาว งานนี่ถึงศอกไหม ศอกกว่านะ เออ เคยมีใครหน้าบอกว่าให้ให้วัดไว้หน่อยสิทุกเดือนอย่างเงี้ย เข้าใจปะ วัดความยาวว่าแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ น่าจดไว้นะคะ พินทอง เอ้าเดี๋ยวไปดูตัวอ้วนก่อน ตัวอ้วนๆฝั่งนี้ อึ๊บอันไหนใครกวนพี่
เอา เอา เอานี่
อึ๊บ
ถอย ถอย เอานี่เออ ถอยก็มี เอ้ย เอานี่
เดี๋ยวเอาพี่บัวไป ส่งบ้านแล้วก็จะมาพาปิ่นเดินเที่ยวกัน
ดิน
<laughs> ปิ่นทำกะละมังแตก กินน้ำกินน้ำ เฮ้ย
เอาบนมาสูง เอาบนสูง โมเมนตา ตาบนสูงน่ะ บนสูงเออตักบนเป่าสูง
กินนะ
เออตักบนน่ะสูง
อาบน้ำอาบน้ำ
เออตักบนน่ะเออ สูง เออ ตัก เออ เออตัก เออ